เป็นเรื่องแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เมื่อวานเซิร์ฟเวอร์จีนได้ทำการอัปเดตข้อมูลตัวละครใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกร่าง UR แต่ตัวเกมดันติดบั๊กเผลอปล่อยข้อมูลตัวละครใหม่มาอีก 3 ตัว ซึ่งภายในตัวละครใหม่ที่มันหลุดออกมาดันมีตัวละครที่มี core skill หลักด้วยนะคุณผู้ชม อัปเดตตัวใหม่มาทั้งทีเผลอทำข้อมูลหลุดแบบนี้บอกเลยว่าชิบหายจ้าเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดต่างๆ ที่มันหลุดออกมาว่ามีตัวละครตัวอะไรกันบ้างเนี่ยก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนอ๋อสำหรับวันนี้กระผมเองมีประเด็นเดือดเดือดร้อนร้อนมาพูดคุยให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกัน หลังจากที่เมื่อวานทางตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนได้ทำการอัปเดตข้อมูลของเจ้าตัวโซนิกร่าง UR ตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนไป ภายในตัวเกมดันเผลอบั๊กนะครับผมปล่อยตัวละครออกมาใหม่อีกทั้งหมด 3 ตัว แล้วในบรรดาตัวละครที่มันหลุดปล่อยออกมาเนี่ยมันดันมี 1 ตัวนะครับที่จะเป็น core skill ใหม่แห่งทีมปีศาจแต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเนื่องจากเมื่อวานผมทำคลิป Review การแปลสกิลของเจ้าตัวโซนิกร่าง UR ไป ผมเองก็เลยเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนไปเลยนะครับผมไม่ได้เข้ามาดูอีกว่ามันมีบั๊กมีอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมเข้ามาทันช่วงมันบั๊กพอดีนะโอ้โหเห็นรายละเอียดเต็มๆอย่างแน่นอนฮะเอาเป็นว่าอย่างแรกผมขอฝากคลิปรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวโซนิกร่าง UR กันไว้สักนิดนึงโดยส่วนตัวผมเองไปทำคลิปแปลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปดูด้วยเนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ buff เพิ่มความเร็วให้กับในทีมที่จะมาแทนเจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกแล้วก็เจ้าตัวแฟลชประกายแสง SSR บวกอีกทั้งความเร็วของเขาเหนือกว่าเจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกอยู่ประมาณ 2-3 แต้มหรือ 2-3% นั่นเองยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำให้ลองเปิดใจไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่อง YouTube ของผมมีระบบสมาชิกด้วยสำหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกช่องให้เพื่อนๆทุกๆคนกดที่คำว่าสมัครหลังจากนั้นก็เลือกช่องทางในการสมัครได้เลยขั้นต่ำจะราคาอยู่ที่ 20 บาทเท่านั้นครับผมต่อเดือนและป้ายผู้สนับสนุนตรงนี้ผมเองจะทำการอัปเดตเรื่อยๆนะรวมไปถึงอีโมจิก็จะทำการอัปเดตใหม่เรื่อยๆเอาเป็นว่าขอฝากด้วยละกันนะครับสำหรับการสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฮีโร่ของเกม One Punch Man กลับเข้ามาสู่ประเด็นหลักๆกันเลยดีกว่านั่นก็คือตัวละครใหม่ที่มันหลุดออกมามีตัวละครอะไรกันบ้างผมขอเปิดเผยกันมาแบบจัดเต็มเลยละกันนั่นก็คือเจ้าตัวโบรอสร่าง
Okay.
UR ซุยริวร่าง UR และก็เจ้าตัว G4 ร่าง UR โอ้พระเจ้าช่วยตอนแรกที่ผมเห็นนี่คือผมคิดว่ามันตัดต่อแน่นอน 100% เนื่องจากรูปร่างโมเดลต่างๆภายในรูปโปรไฟล์ตรงเนี้ยเขาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมแล้วมันก็อาจจะเป็นแบบรูปร่างที่แบบไปก๊อปมาแล้วมาวางใส่กรอบทั่วๆไปแล้วก็วางจัดวางเรียงให้มันแบบเป๊ะๆแต่พอดูลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยภาพมันคือคล้ายกับด้านบนเลยเพียงแต่ว่าตัวเกมมันอาจจะเผลอบั๊กปล่อยหลุดออกมาเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนก็คือจะเป็นรูปร่างโมเดลตรงนี้นะครับผมที่จะเป็นโบรอสร่างที่3โอ้โหอันนี้คือเท่มากนะเป็นร่างรีมูฟฟอร์มสีชมพูส่วนเจ้าตัวซุยริวกับ G4 นี่ไม่ได้เห็นนะครับไม่มีใครแคปมาให้ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปตอนที่มันบั๊กพอดีเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ข้อมูลมันจะแน่นกว่านี้เยอะฮะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรูปยืนยันรูปนี้อีกรูปหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับรูปเนี้ยจะเป็นรูปตอนที่เราไปดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์แล้วมันจะมีพวกบอทพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะโผล่มาซึ่งอันนี้จะเป็นรูปที่แบบชัดมากๆนะว่าไม่ได้ตัดต่อนะครับคือกรอบเหมือนกันเป๊ะเลยไม่รู้ว่าเขาหลุดมาได้ยังไงนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตอนเจอกับบอทเหมือนกันแล้วไอ้เจ้าตัว G4 ดันเป็นคอหลักอันใหม่ซะด้วยนะนี่ครับเป็นสัญลักษณ์คอหลักเห็นไหมโอ้โหคือเป็นอะไรที่แบบหลุดมาได้ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมเอาภาพนี้มันยืนยันอีกทีหนึ่งละกันนั่นก็คือการเลือกหน้าต่างนะครับผมตอนที่เล่นดวล real time ซึ่งมันจะมีเจ้าตัว G4 UR หลุดออกมาแล้วก็ด้านล่างตรงนี้มันจะมีโบลอสสีชมพูหลุดออกมาด้วยลองเลื่อนลงมาดูนะครับผมเห็นไหมฮะจะมีโบลอสสีชมพูกับเจ้าตัวซุยริวร่าง UR อีกเหมือนกันครับผมมองว่าอันเนี้ยไม่น่าจะตัดต่ออย่างแน่ๆคาดว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะหลุดแบบโอ้โหหลุดบั๊กแบบหนักๆจุกๆไปเลยแล้วบั๊กอะไรไม่บั๊กนะดันบั๊กปล่อยตัวละครมาใหม่ซะงั้นทำให้เรารู้สึกไม่ตื่นเต้นเลยนะครับว่าตัวละครเดือนต่อๆไปจะเป็นตัวอะไรอย่างนี้ผมก็รู้แล้วนะว่าหลังจากเจ้าตัวโซนิกร่าง UR ก็จะเป็นเจ้าตัว G4 ร่าง UR ที่เป็นคอใหม่ของทีมปีศาจแต่ข้อมูลในส่วนนี้ก็อย่าเพิ่งไปการันตีแบบ 100% เพราะว่าทีมงานเขาอาจจะดูเนื้อหาของการบั๊กไปแล้วเดือนต่อๆไปเขาอาจจะเอาตัวละครอื่นๆมาสลับแก้ทางก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเจ้าตัว G4 ตามนี้แบบเป๊ะๆเลยเนี่ยตัวดำเราก็ต้องเตรียมดองรอไว้นะจ๊ะเนื่องจากตัวละครเขาเป็นคอ skill ใหม่นั่นเองส่วนรายละเอียด
Okay.
skill คอก็หลุดออกมาเหมือนกันนะครับผมแต่ดันเป็นรายละเอียด skill คอของไอ้เจ้าตัวอัศวินจักรกล SSR บวกอันนี้รู้สึกว่าตัวเกมมันน่าจะแบบบักสลับกันมั่วๆนะเอาง่ายๆคือมันเป็นข้อมูลแบบที่มันมีจุดปัญหานั่นแหละมันก็เลยแบบการันตีไม่ได้แต่เท่าที่เราทราบเลยนั่นก็คือเจ้าตัว G4 เป็นตัวละครที่มีคอใหม่อย่างแน่นอนนะครับผมของทีมปีศาจส่วนโบรอสอันนี้จะเป็นรายละเอียด skill ใหม่เลยนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวซุยริวก็เป็นรายละเอียด skill ใหม่เหมือนกันแต่ skill จะเหมือนกับเจ้าตัวโบรอสร่าง UR คาดว่าน่าจะเป็นของตัวละครตัวใด ซึ่งไม่มั่นใจว่าจะเป็นของโบลอส UR เลยหรือเปล่า หรือจะเป็นซุยริว UR ก็ว่ากันไป หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นตัวละครอื่นๆที่มีภายในเกม เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนะว่าเป็นตัวอะไร หลังจากที่ผมไล่ดูแทบจะทุกตัว
Okay.
ไม่มีตัวละครตัวไหนที่มีรายละเอียดสกิลอันนี้โผล่ออกมาเลย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไปแปลแป๊บว่ารายละเอียดสกิลตรงนี้มันคือรายละเอียดสกิลอะไร แต่ที่แน่ๆด้านล่างตรงนี้ครับผม4บรรทัดล่างตรงนี้เกี่ยวกับคอของอัศวินจักรกล SSR บวกอย่างแน่นอนฮะนั่นก็คือโล่คุ้มกันแบบพิเศษที่จะเพิ่มหลอดสีม่วงๆนะครับผมใต้หลอดเลือดสีเขียว ซึ่งจะเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับผม 800% สรุปจากเท่าที่ผมไปแปลมานะครับผมข้อความด้านบนเขาบอกว่าในตอนเริ่มเกมเราจะได้รับ2เอฟเฟกต์นะครับผมที่ไม่ยอมแพ้ซึ่งจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในนั้นอีก 50% ของขีดจำกัดพลังชีวิตสูงสุดหลังจากจำนวนทักษะไม่ยอมลดลงจำนวนลงแปลมาก็งงๆเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แต่ไอ้ตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นโล่หนาเหมือนกับของ Super Dark Child SSR บวกนะ เอาเป็นว่ารอตัวละครของเขามันเข้าดีกว่า ข้อมูลมันน่าจะชัดเจนมากกว่าเดิมเยอะ เพราะถ้าจะให้แปลแบบที่มันหลุดออกมาเนี่ยเผลอๆมันอาจจะหลุดออกมาแบบมั่วๆก็ได้ภาษาหรือรายละเอียดสกิลเขาอาจจะยังไม่ได้เรียบเรียงแบบ 100% แต่ส่วนสกิลการโจมตีปกติสกิล ultimate และสกิล passive ติดตัวตรงนี้ เหมือนกับของในเกมเป๊ะๆเลยจ้ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงใดๆเกี่ยวกับตัวละครที่มันหลุดบั๊กออกมาจำนวน 3 ตัว ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือไม่หรือเป็นเรื่องจริง
Okay.
หรือเป็นบั๊กจริงอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้เต็มที่ แต่ที่แน่ๆตัวละครใหม่ระดับ SSR น้องงูเมดูซ่ามาแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าหน้าตาบ้องแบวน่ารักสุดๆสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปอย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน